ถึงมูมูเพื่อนสนิทของเขา เขาไม่รู้แต่ตัวเลยว่ารู้สึกสนิทใจกับมูมูตอนไหน รู้ตัวอีกทีเขาก็สนิทกับมูมูแล้ว มูมูเป็นคนที่น่ารักมากๆ ยิ้มน่ารัก เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขมากๆ เสียงน่ารัก ยิ้มน่ารัก ยิ้มน่ารักบอกแล้ว ตัวขาวมาก อีโมจิตาแป๋ว นิสัยน่ารัก มีทัศนคติที่ดีอ่อนโยน ใส่ใจรายละเอียดคนรอบข้าง ให้คำปรึกษาเขาและรับฟังปัญหาเขาตลอด มูมูตอบมันมาจากใจซึ่งเขารับรู้ได้ ซึ่งเขาดีใจมากๆที่มีมูมูเป็นเพื่อน มูมูเป็นคนที่คิดอะไรหลายๆอย่างเหมือนกับเขาด้วย ทำให้เวลาคุยกันแล้วมันไปได้เรื่อยๆ มูมูบอกว่ามูมูไว้ใจเขา ซึ่งเขาก็ไว้ใจมูมูเช่นกันค่ะ และเขาก็อยากให้มูมูเลือกตัวเองไว้อันดับหนึ่ง เขารู้ว่ามูมูแคร์เขา เพราะมูมูคอยบอกเหตุผลตลอดไม่ว่าเรื่องอะไร และเขาก็ถูกชะตากับมูมูที่สุดเลย อีโมจิกระต่าย อีโมจิมือ เขารู้ว่ามูมูเป็นคนอ่อนไหว แต่กับเขามูมูอ่อนแอได้ เขาพร้อมจะรับฟังและหาทางแก้ปัญหาไปกับมูมู รอมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้ง เขาจะพามูมูไปกินของอร่อยๆตามที่มูมูอยากกินเย้ย ขอบคุณที่เป็นเพื่อนคิด เพื่อนคุย เพื่อนเล่นเกมของเขานะคะ อีโมจิหัวใจ ขอบคุณที่มูมูเกิดมา ขอบคุณที่เราได้รู้จักกัน เขารักมูมูนะ อีโมจิอะไรก็ไม่รู้มองไม่เห็น ขอให้เจอความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจและทำให้มูมูยิ้มได้ทุกวันนะคะ อีโมจิใบโคเวอร์ อีโมจิดอกไม้ ไม่ แล้วคำถามคือทำไมกับมูมูเขียนถูก แล้วทำไมกับเขาเขียนผิด
เขาตั้งใจเขียนเขาพี่อ้วนเขาก็ตั้งใจแต่ว่ามันมีผิดบ้าง
<chuckles> โห
ค่ะ
ร้ายแรง
จริงโกรธเลย
เออ ขอบคุณนะคะพลอยแบบว่าขอบคุณที่ได้รู้จักกันนะคะ
เขิน
เออดีใจมากๆเลยค่ะ
เขินอ่ะ
อ่ะ
เกิน
บุคคลที่มีความนุ่มนวลมากที่สุดในกลุ่ม กล้าพูดเลยว่าอ่อนโยนที่สุด สุดแห่งความนุ่มนิ่มคือพุงนุ่มๆ มูมูเป็นคนคุยสนุก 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 ชอบทำอะไรน่ารักน่ารักให้คนรอบข้าง เป็นกำลังใจได้ดี และแค่คนรอบตัวสุดๆ ทำอะไรจะนึกถึงคนอื่นเสมอ ชอบวางแผนให้ตัวเองเสมอครับเป็นคนที่น่ารักมากๆ และสามารถไว้ใจได้ เพราะมูมูค่อนข้างจะไกลจากเรื่องที่ toxic ที่สุด ภาพจำมูมูมีเรื่องที่ดีเยอะมาก จนบางครั้งก็นึกไม่ออกว่า บางครั้งมูมูก็ดื้อเหมือนกัน แถมกวนตีนด้วย เอ้ยให้เจ้าตัวเขาทำเองดีกว่า
อ่ะได้ยินยัง
ได้ยิน
ไม่จริงเนอะ
ไม่เมื่อกี้ถ้าพี่ทำไปแล้วอะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
เอ้าไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
เออถ้าพี่ทำไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
อ๋อมูมูมู
หือ
โอ้
ฮะ
เวลาแซวคนอื่นในสไตล์มูมูนี่โคตรฮาเลยสะกิดเขาเบาๆแต่โดนเตะสวนตลอด เช่นโอเมก้า ฮ่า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 ดีใจที่ได้รู้จักกันครับใช่ไงมูมูเขาจะเอาอะไรมาสู้ผมแล้วก่อน
ขอบคุณค่ะโทมัส
ครับ
เฮ้ยใช่เหรอนี่ผมเขียนน้อยกว่าทุกคนอื่นจริงอ่ะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ
ใช่พี่พุงโต
ไม่เป็นไร
โทมัสอ่านแชทเร็ว
มูมูในสายตาจินนี่เป็นคนที่น่ารักมากๆนึกถึงเพื่อนๆอยู่ตลอดเลยอยากให้นู่นให้นี่เพื่อนๆคือน่ารักมากๆเลยอ่ะอีโมจิยิ้มแค่อยากจะบอกมูมูว่าการที่เพื่อนๆได้รับอะไรดีๆจากมูมูมามันรู้สึกมีค่ามากๆแล้วบางครั้งบางโอกาสก็อยากจะตอบแทนกลับให้มูมูด้วยนะมันไม่ใช่เรื่องของการตอบแทนแค่อยากให้กลับไปจากใจจริงๆ มูมูไม่จำเป็นต้องเกรงใจอะไรเลยนะเพราะมันคือสิ่งที่มูมูสมควรจะได้รับมันกลับไปอีโมจิอะไรก็ไม่รู้
ขอบคุณมากค่ะจินนี่ไว้โอกาสหน้าก็ เขาจะพยายามคุยกับจินนี่ให้มากขึ้นนะคะแบบ <chuckles>
อันนี้นีน่าเขียนแน่นอนผมมั่นใจ
คือแบบเขาจริงคือจริงๆอะเขาอยากคุยกับทุกคนเยอะมากๆค่ะแต่ว่า แบบพอเจอกันจริงๆก็เหมือน
มันเขินใช่ไหม
แบบใช่ๆเหมือนแบบไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยฟังมากกว่า แต่ก็คิดว่ารอบหน้าถ้าได้เจอกันก็ หวังว่า จะคุยกับทุกคนได้มากขึ้นนะคะ
ได้เลยได้เลย
สิ้นปีนี้ต้องพูลวิลล่าแล้ว
อ่ะสวัสดีคุณมูมูอีโมจิยิ้ม ดีใจที่ได้รู้จักกันนะคะ คุณมูมูเป็นคนน่ารักใจดีนิสัยดีมาก อีโมจิตาแป๋ว หมายถึงดีมากจริงๆนะคะคือถ้าเขียนแค่ว่านิสัยดีมากก็ไม่คิดหรอก
<chuckles>
ได้เจอคุณมูครั้งแรกไปเที่ยวด้วยกันสนุกมาก <coughs> ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเที่ยวด้วยอีกหรือถ้าไม่มีเดี๋ยวจะทำให้มีเองในอนาคตนะคะฮ่าฮ่าฮ่ายังไม่ได้ไปตระเวน กินแซบด้วยกันเลยไม่รู้จะเขียนจะไรและ ไม่รู้จะเขียนจะไรไม่รู้จะเขียนจะไร แล้วพิมพ์เยอะเดี๋ยวปวดนิ้วที่เหลือ ไว้ต่อปีหน้านะครับอีโมจิขำอีโมจิตาแป๋วอีโมจิละลายอีโมจิแว่นดำอีโมจิหัวใจอ๋อขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะคะอีโมจิยิ้ม
อืมอันนี้ละเดี๋ยวอันนี้ต้องเดาใช่ไหมว่าใคร ขอเดาว่า ลาล่าหรือเปล่าคะ เอ้ยแต่ถ้าผิดก็เฮ้ยจริงด้วย
ลาล่าเอง
แต่ถ้าผิดก็อะไร
ถ้าผิดก็
ก็
ก็อะไร
เออช่างมันเถอะไปต่อกันเถอะ
นี่ไงแต่เราถูกไงเออขอบคุณนะคะลาล่าหวังว่าโอกาสหน้าจะคุยกับลาล่าให้มากขึ้นนะคะ <chuckles> คืออยากคุยกับลาล่ามากแต่ว่า เหมือนแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยส่วนแบบหมายถึงว่าชีวิตจริงอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่เจอกัน
เดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่นอน
รอบหน้าก็จะคุยให้เยอะขึ้นค่ะ
คุณมูมูดูเป็นสาวหวานขี้อายไม่ค่อยกล้าปฏิเสธคนอื่นเท่าไหร่น่าแกล้งมากๆแฮ่ล้อเล่นค่ะฮ่าฮ่าฮ่าเท่าที่รู้จักกันมาคุณมูมูเป็นคนใจดีมากๆถ้าต้องการความคิดเห็นคุณมูจะให้ความคิดเห็นที่ดูอ่อนโยนและเป็นกลางมากๆเป็นคนนุ่มนิ่มน่ารักคุณมูมูเขียนอะไรยาวๆเก่งมากด้วยค่ะฮ่าฮ่าฮ่าถ้ามีโอกาสไว้พบกันอีกนะคะอีโมจิหัวใจ
ขอบคุณนีน่านะคะ
อันนี้ใช่อันนี้น่าจะนีน่า คิดว่าน่าจะใช่ค่ะ อ้าว ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออ ขอบคุณนะคะนีน่าไว้มีโอกาสหน้า จะคุยกับนีน่าให้มากขึ้นค่ะถ้านีน่าไม่เมาก่อน
ไม่
ไปอันนี้อ่านเองไป
อ๋อ
เราเล่นเราเล่นสวัสดีค่ะมูมูหรือตัวฉันอีกคน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้จะเขียนอะไรเลยแต่ก็หวังว่าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะคะขอบคุณที่เกิดมาบนโลกและยังใช้ชีวิตต่อไปใน ทุกๆวันหวังว่าจะมีความสุขในทุกวันต่อให้จะเจอเรื่องอะไรก็ตามขอให้ได้กินของอร่อยๆในทุกๆวันนะอันนี้ผมว่าพี่รันเขียนแน่นอน
เอาหมา
ไม่ใช่
หมา หมาเขียนให้ตัวเอง
พี่รันเขียนแน่นอน ใช่
โตมาก
เขียนให้ตัวเอง
โคตรอ้วน
ไอหมาอ้วน
โอ้โห
คุณตาบอกลำบากคุณตาบอกลำบากกูอีกแล้ว
อันนี้
อันเนี้ย ผมบอกมูมูเลยมันไม่ มูมูไม่สามารถ search Google ได้
เอา
เพราะอันเนี้ยเป็นรหัสที่ผมคิดขึ้นมาเองโดยเฉพาะ
โอ้โหคิด
วันที่อ่ะ
แล้วคือจะรู้ยังไงอะคือคณิตศาสตร์ยังมีที่มาค่ะแต่คุณแบบคุณมาคิดเองนี่คืออะไร
คือ
และคุณผอม
อันเนี้ยคือข้อความที่ผมตั้งใจจะส่งให้มูมูเว้ยแต่ว่าตอนนั้นมันทำไม่ทันผมเลยต้องส่งเป็นตัวเลขไปแต่อันนี้คือข้อความที่ผมอยากทำให้มูมูเห็นจริงๆ เนี่ยก็คือ มันจะมีมูตั้งแต่ไม่มีสระจนถึงมีสระครบทุกตัวลองไปอ่านดูได้ถ้าอยากอ่านแต่ถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนจอก่อน change stream แล้วก็นานี้
นึกถึงตอนที่ลาล่าทำรหัสไอ้นี่แหละ
อ่ะอันนี้คือข้อความ ผมแปลให้ก็ได้ขอบคุณมูมูที่ทนอยู่กับที่ทนกับผมได้แล้วก็ขอให้มูมูมีความสุขและก็ร่ำรวยครับ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ก็ ขอให้โอเมก้าร่ำรวยเหมือนกันค่ะจะได้มาเลี้ยงเบอร์เกอร์ทุกคน
โอ้ย
นี่คิดดูสำหรับมูมูผมต้องนั่งคิดรหัสใหม่ให้มูมูเลยนะเนี่ย
ใช่ โอ้ยพิเศษเกิน
เห็ดใส่ไข่
มูมูอ้วงอีโมจิหัว จมูกหมูเป็นคนที่น่ารักและก็อ้วนมากๆเอ้ยมากๆอีกแล้ว นิสัยน่ารักแถมยังใจดีมากๆด้วย มูมูเป็นคนที่มีความสดใสเปี่ยมล้นแล้วก็คอยมานั่งอ้วนย่อยๆในอะไรอะ ในเส กับโกพุงตัสน่าจะเป็นพวกอ้วนคูณ10
โคตรหงกา
มู
ดิสเอ้ยในดิส พวกหงโต
ดีมหรือเปล่าคะหรือเอ๊ะ
มันจะมีคนอื่นด้วยเหรอ
ไม่ใช่ดี
สักกันนัด
โคตรหงกาอะคนนั้น
ขอบคุณนะคะ
ไม่เขียนเอ้ยมีคนอ่านชื่อผิดอ่ะ
หมายถึงว่าถ้าโอกาสหน้าได้เจอกับดีมก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะคะ
ได้เลยมั่ว
ต่อนะครับ กับมูมูเราอาจจะไม่ได้ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ แต่ต้าสัมผัสได้เลยว่ามูมูเป็นน่ารัก เป็นน่ารัก ใจดีและใส่ใจคนอื่นเสมอ ต้าหวังว่าเราจะได้คุยกันบ่อยขึ้นและมีโอกาสรู้จักกันมากกว่านี้นะ
ขอบคุณค่ะตาตา
คือพี่ต้าไม่ได้อยากรู้จักมูมูหรอก พี่ต้าอยากรู้จักน้าพี่อะ
ไม่ใช่
นะ เขาก็รักเธอแหละ
รู้สึกว่าคุณมูอ้วนมาก เจอกันครั้งแรกที่ทริปปีใหม่ก็งงว่าใครวะ แต่สุดท้ายก็รู้ว่านี่มันหมูอ้วนพุงโตที่ชอบมาบูลลี่ผมว่าเป็นแรคคูนอ้วนอีกคนนี่เอง อีโมจิโกรธ
ไปมาไปมา
เอ้ย ผมลืมบอกสำหรับผู้หญิงครับ รบกวนไปดูใน TalkTalk ด้วยครับ
หนูคุณเตยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไหนอะเห็นแต่แรคคูนแรคคู
ก็แรคคูนผอมไงแรคคูนผอมก็มีอยู่บนโลกไง
ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
นั่นมันแรคคูนขี้เลือนเอาไว้ก็
เออ
What the fuck
ที่เรือน
ขี้เลือนเฉยเลย
โอเมก้า
บอกว่าเป็นแรคคูนเด็กก็ได้ไหม
เอาเหรอ
เลือนเลือนเลือนจริง
และคุณคิโล
ไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่เกรงใจอยู่ตั้งเชียงใหม่ แต่ก็สามารถมาเที่ยวด้วยกันได้ ขอให้พบแต่ความสุขตลอดไปนะอ้าวมีใครอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ค่ะอยู่เต้เต้เหรอ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก่อนคุณตายปะ
ครับใช่
ขอเดานะคะ
ตายป่าโมกรู้จักเปล่า
ขอบคุณค่ะคุณตายแล้วก็ขอบคุณที่ตอบคำถามตลอดเลย
ครับ
ตอนนี้แบบถามคุณตายไป หวังว่าจะได้คุยกับคุณตายเยอะๆค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปหาเขาตอนกินข้าวครับ
เออไปชวนเขาคุยตอนกินข้าวอ่ะ
โคตรแย่
มูมูเรียบร้อยมากเต็มร้อยให้ร้อยคำพูดที่ออกมาจากมูมูคือน่ารักไปหมด
อันนี้น่าจะ
ในมูมู
น่าจะรันค่ะใช่
มูมูลองพูดมูมูลองพูดไอสัตว์ดิยังดูน่ารักอยู่ไหม ทุกคำพูดดูน่ารักไปหมดอันไหนลองพูดไอสัตว์ดิ
อย่ามาอ้วน
ไม่เอาไม่เอา
เธอเลย
ไม่ใช่เต้
เอ้ยเอา
ทำไมเต้ไม่พูดกับพลอยบ้างอะแบบเนี้ยพลอยก็พูดน่ารักนะ
สวัสดีครับผมเป้เซนไฟเยอร์นะฮะ แล้ววันนี้ผมจะมากระโดดตึก30 ชั้นแบบ slow motion นะฮะ
ว่าไม่ดี
พี่เต้ตอบเข้าไปพี่
เปลี่ยนคำอื่นได้ปะเบื่อแล้ว
เต้เป็นใจ
ขอบคุณมากค่ะเต้เต้ก็หวังว่าจะได้คุยกับเต้เต้เยอะๆค่ะ นอกจากตอนเล่นเกมหมา
เต้และพุงโตใช่ไอเต้พุงย้อย
อะไรไอ้นายน
เฮ้ย
แรงมาก
ก็เหี้ย
คุณมูมูน่ารักน่ารัก เป็นคนที่อ่อนโยน นุ่มนิ่มใส่ใจเพื่อน
อันนี้รันค่ะ เพราะว่าเหลือแค่รันแล้วใช่ไหม
สุดท้าย
เออ
ใช่แค่
รวยฟัน
พุงโต
ลุยฟันอะไรมาโทมวยอะไร
โทมวย หัวคัด
รวย
หัวคัด
รวยหัวคัน
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวหัวคัด